คุณภาพชีวิตดีกว่า
ค่ะ
คุณภาพชีวิตท่านผู้ชมครับ นี่ก็บ่อยเกินไปละ ลักษณะการทำทางซ่อมทางขุดบ่อขุดหลุม วางป้ายวางกรวยไม่ส่งสัญญาณเตือนท่านผู้ชม มีกรณีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเลย พ่อแม่ลูกนี่ต้องเรียกว่าเคราะห์ดีมากๆนะ เพราะ
รถผม
รถพลิกคว่ำลงไปในบ่อที่กำลังก่อสร้างตรงโค้งร้อยศพที่วังสะพุง
มากับลูกกับเมียครับ รถผมตกวันนี้
ท่านผู้ชม
ไม่มีอะไรกั้นเลยครับ
ดู คนขับรถเป็นคุณพ่อ พาไปดูที่บ่อที่รถมันตกลงไปเนี่ย ไม่ตายนี่ถือว่าโชคดีนะ
นะครับ รถผมนี่เป็นรอยมา นี่แหละครับ รถผมมากับลูกกับเมียครับ รถผมตกวันนี้ ไม่มีอะไรกั้นเลยครับ ทางโค้งตอนกลางคืนด้วย ตอนกลางคืนด้วย นะครับ รถผมนี่เป็นรอยมานี่เลยครับ ตกมานี่เลยครับ
นี่ ป้ายที่เห็นนี่ไม่ได้แปลว่ามีอยู่แล้วขับแหกแล้วลงไปนะ
ค่ะ
เอามาติดใหม่
หลังเกิดเหตุการณ์นี้แล้วอะค่ะ
นั่น
มาเพียบมาเต็มเลยค่ะ
ท่านผู้ชม3 คนพ่อแม่ลูกลูกตัวนิดเดียวเมื่อสักครู่เห็นใช่ไหม ครอบครัวของคุณสิริชัย ประสบอุบัติเหตุรถยนต์พลิกคว่ำลงบ่อข้างทางซึ่งกำลังก่อสร้าง จุดโค้งร้อยศพบ้านถ้ำมูลที่วังสะพุง ระหว่างกำลังเดินทางไปพิษณุโลก ยืนยันบริเวณที่ก่อสร้างไม่มีการติดป้ายหรือส่งสัญญาณไฟเตือนแต่ประการใด เจ้าตัวโพสต์ข้อความระบุตั้งคำถาม ทำทางทำไมไม่มีสัญญาณไปเลยถ้าขับไวไม่รอดแน่หมดกันรถผมเติมให้รถกู ทำทางไม่มีป้ายสัญญาณอะไรชัดเจนมักง่ายมาก คุณต้องรับผิดชอบ ผมจะไม่ยอม ถ้าเกิดลูกเมียผมเกิดเสียชีวิตจะทำยังไงใครมีความรู้เรื่องนี้แนะนำหน่อย อัตตาหิอัตโนนาโถไหมไม่หรอกท่านผู้ชม
ค่ะ
มันเกิดบ่อยเกินไปไหม นี่ เราจะเห็นเลย ขณะที่คลิปหลังจากเกิดเหตุประมาณ1 ชั่วโมง คุณสิริชัยแทนปั้นหรือคุณเดี่ยวซึ่งอายุ 42 ปีเป็นนักดนตรี
ก็โพสต์ให้เห็นสภาพรถที่ตกไปในบ่อเนี่ยค่ะแล้วก็ข้างทางมีการก่อสร้างแล้วก็บรรยายรถอย่างที่เราได้ฟังกันไปว่ามันไม่มีอะไรกั้นอยู่เลยจริงๆนะคะแล้วมากลางคืนมันก็มืดด้วย
คุณสิริชัยหรือเดี่ยวบอกว่ามันเกิดขึ้นเช้ามืดยังไม่สว่างของวันที่ 23 พฤศจิกายนเวลาตี 5นะ
ค่ะ
ตัวคุณเดี่ยวกับภรรยาอายุ 37 ลูกชายอายุ 12 ขับรถจากหนองคายจะไปรับพ่อแม่ที่พิษณุโลกใช้เส้นทางจังหวัดเลยซึ่งเป็นทางลัด ดูจากระบบ GPS เบื้องต้น ยอมรับว่าไม่เคยมาทางนี้แล้วไม่ชินทาง วันเกิดเหตุไม่ได้ดื่มอะไรแน่ๆเพราะเป็นคนไม่ดื่มอยู่แล้ว ความเร็วประมาณ 70-80 ระหว่างทางถนน2เลนน้องไบรท์
มีการทำทางเป็นระยะระยะค่ะบางจุดเนี่ยคุณเดี่ยวบอกมันก็มีป้ายบอกชัดเจนแต่พอมาถึงจุดนี้ที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าโค้งร้อยศพมันเป็นลักษณะโค้งขวาลงจากเขาพอดีเส้นจราจรก็มองไม่เห็นเพราะว่าดินที่เอาก่อสร้างเนี่ยมันปิดหมดนะคะ ตัวคุณเดี่ยวก็เลยขับรถออกนอกเส้นทางแล้วสุดท้ายพุ่งลงไปในบ่อรถพลิกคว่ำทันทีค่ะ
ตอนเกิดเหตุภรรยาในรถตะโกนบอกพี่เดียวข้างหน้ามันเป็นหลุมไม่ทันแล้วล่วงลงไปแล้วมันเร็วมาก พอตั้งสติได้ ตัวทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกอายุ12พยายามจะปีนจากบ่อซึ่งลึกประมาณ 4-5 เมตร
ลึกมาก
นี่ขนาดปีนขึ้นมายังยากแล้วเนี่ยน้องใบเพื่อความช่วยเหลือ
ค่ะ
กระทั่งชาวบ้านเห็นไปเรียกกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลภูเรือจังหวัดเลย
ระหว่างที่อยู่รอคนมาช่วยเนี่ยค่ะมีรถคันอื่นเกือบจะเกิดแบบเดียวกันนี้เลย
ก็ประมาณว่าอึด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 เกือบจะตก ไม่แน่ใจว่าสร้างอะไรแต่มีหลุม ขนาดนี้ ท่อขนาดนี้ ทำไมถึงไม่มีบารีเออร์กั้นหรือมีสัญญาณที่ชัดเจนน้องไบรท์
ค่ะ
จะเห็นใช่ไหม บาดเจ็บอาจจะดูไม่มากนะครับท่านผู้ชมครับภรรยาเนี่ยหนักหน่อยกระดูกหัวไหล่ขวาร้าว เจ็บตรงซี่โครงขวา ลูกชายฟกช้ำที่หน้าผากกับหัวไหล่ที่กระแทก หมอเอ็กซเรย์ตามจุดต่างๆโดยเฉพาะที่ท้องดูแล้วไม่น่าจะมีเลือดคั่งอนุญาตให้กลับบ้าน ก็เลยให้เพื่อนมารับกลับหนองคาย หลังจากมารับกลับระหว่างทางแวะดูจุดเกิดเหตุเฮ้ย เชือกมา
มาเต็มเลยทั้งเชือกทั้งแบรีเออร์ทั้งป้ายเตือนทั้งสัญญาณไฟมาแบบมาเต็มอะค่ะคือเพิ่งจะมีคุณเดี่ยวยืนยันเพิ่งจะมามีตอนเที่ยงหลังจากที่เกิดเหตุตอนเช้ามืดคือตี
กั้นแล้ว
5
สิ่งที่คุณต้องทำก็คือนอกจากกั้นเชือกแบบนี้แล้วต้องไปดูผู้ป่วยผู้บาดเจ็บใช่ไหม
ค่ะ
ไม่มีตั้งแต่เมื่อ
มันไปนี่เลยค่ะ
ใช่
ที่ว่ามาเมื่อคืนมาอย่างนี้
แล้วเมื่อ
แล้วป้ายอันนี้มีไหมเมื่อคืนเนี้ย
แล้วเมื่อคืนไม่มีเชือกแบบนี้ด้วยครับ
เลยโล่งหมดเลย
ใช่ป้ายแบบนี้ก็ไม่มี
เด็กบอก
ป้ายแบบไหน
ป้ายนี้ฮะไม่มี
ไม่มีตั้งแต่ไหน
ไม่มีตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ไม่มีตั้งแต่ตรงไหนบอกสิ
ตั้งแต่ตรงนู้น แล้วก็มาถึงตรงนี้
นี่นะครับ รอยรถนะครับ มานี่เลยครับตรงมานี่เลยเมื่อคืนไม่มีป้ายนะครับป้ายไม่มีนะครับ นี่รอยรถมานี่เลยครับ
นี่ แล้วมาดูป้าย ไปยกมาจากจุดอื่นหรือเปล่า
ป้ายใหญ่นี่ก็ไม่มี
และจุดอื่นเนี่ยมีอะไรกั้นไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
เหมือนไปยกมาจากไหนไหมเนี่ย
มันก็ต้องพังมาชนอ่ะ
คุณเดียวบอกหลังเกิดเหตุกรมทางหลวงมาตรวจสอบเพราะเป็นการก่อสร้างนะครับรับผิดชอบกรมทางหลวงและได้มาขอโทษเบื้องต้น และจะไปคุยกับผู้รับเหมาว่าจะให้รับผิดชอบกับเยียวยาสิ่งที่เกิดขึ้น ทางตำรวจวังสะพุงเนี่ยนัดหมาย3 ธันวาคมใช่ไหม
ค่ะ
คุณเดียวบอก รถกู
ไม่มีตั้งแต่ไหน
ซ่อมประเมินเบื้องต้นเนี่ย200,000 ถ้าขายซาก
ไม่มีตั้งแต่ บอก
15,000 อยากให้คนที่เกี่ยวข้องมาซ่อมรถให้ได้ไหมเพราะเป็นรถในการทำมาหากินเนี่ยน้องไบรท์
ตั้งแต่ตรงนู้น
ค่ะ
ก่อนจะถึงที่เกิดเหตุอ่ะมันเป็นทางสองเลนแล้วมันก็ทำทางมาเป็นระยะแล้วล่ะแต่ว่ามันก็จะมีป้ายชัดเจนแต่พอผมมาถึงจุดตรงเนี้ยมันเป็นทางโค้งขวาแล้วมันลงเขามา
ครับ
ซึ่งมันก็ไม่ barrier ไม่มีอะไรขวางผมก็ตรงไป
อืม
โดยที่ป้าย อะไรก็ไม่มีแล้วก็เส้นจราจรอะไรก็ไม่มีเพราะว่าดินแถวนั้นอ่ะมันมาปิดหมดผมไม่รู้เลยว่าข้างหน้ามันเป็นบ่อจนแฟนผมก็กรี๊ดขึ้นมาว่าพี่เดียวมันเป็นหลุมพี่ มันก็ร่วงไปแล้วครับแล้วทีเนี้ยตอนที่ผมลงไปประสบอุบัติปีนกันมือขึ้นมา3
อืม
คนอ่ะแล้วมันจะมีอยู่คัน
อืม
มาไวเหมือนกันเกือบหลุดมาชนพวกผมอ่ะก่อนผมจะกลับหนองคายซึ่งประมาณสักบ่ายๆแล้วล่ะอะไรเงี้ย ป้ายเป้ยอะไรมาเต็มเลยครับตอนเนี้ยผมอยากได้รถผมคืนนะครับพี่แค่นั้นแหละอยากให้เขาทำให้เพราะว่ารถผมก็ยังส่งไม่หมด
อืม
แล้วผมก็ใช้รถ มีรถอย่างเดียวที่ทำมาหากินซึ่งพาผมไปนู่นไปนี่เพราะผมเล่นดนตรีผมต้องไปหลายที่อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็อยากให้พวกที่ว่าเขาทำทางอะไรเงี้ยนึกถึงชาวบ้านให้มากๆครับป้ายไฟป้ายอะไรให้มันชัดเจนให้มันแบบถูกต้องที่สุดครับเพราะว่ามันอันตรายมากมันเป็นอะไรที่แบบเกิดขึ้นแล้วมันเอาคืนไม่ได้ครับอยากให้เขา มีความรับผิดชอบตรงนี้ให้มากมากครับ
อืม
เขาก็วัวล้อมคอกวัวหายแล้วล้อมคอกอย่างเงี้ย
อืม
เป็นอย่างทุกครั้งเลยครับผมสังเกตดู
อืม
ท่านผู้ชม มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กไหม นี่รอดชีวิต
ค่ะ
รถพัง เรานึกดู หลุมขนาดนี้ราวกับอุกกาบาตลงเนี่ย
5 เมตรอะ
ไม่มีอะไรกั้นเลยเหรอ
ค่ะ
5 เมตร แล้วโครมลงไปแบบนั้นเนี่ย แล้วกว่าจะปีนขึ้นมาเอาชีวิตรอด นี่ถ้าเกิดขึ้นสักประมาณ5 ทุ่มไม่มีใครรู้จะทำกันยังไง
ค่ะ
ใช่ไหม แล้วนี่ ถ้าเป็นต่างประเทศอย่าว่าแต่ซ่อมรถให้นะ จะเอาเบนซ์หรือโรลส์รอยซ์ ในบางประเทศนะ บ้านเราอะซาเล้งฮะ นี่ เรื่องอย่างนี้นี่ให้ความสำคัญจริงๆและต้องเป็นกรณีตัวอย่างว่าเวลาก่อสร้างอะไรต่างๆผมที่บางทีขับรถบนทางด่วนกลางคืน บังคับตัวเองเลยว่าอย่าขับเร็วอย่าขับเร็วอย่าขับความเร็วปกติเพราะ มันวางกระชั้นชิดเกินไปบางที
ใช่
กระชั้นชิดน้องไบรท์